ต้อนรับสู่รายการ000 Gaming World Conqueror 4 เวอร์ชันคนจนโตผู้พี่ลง วันนี้นะครับเราได้ซื้อนายพลคนหนึ่งมาแล้ว ก็คือบอริสชอติโตนะครับ และวันนี้เราขออนุญาตมา ได้ข่าวว่าโปแลนด์จะเกเร ลบไปเลย มา
ได้ข่าวว่าใจเกเรใช่ไหม กฎเหล็กของการอ๋อลืมไปพอดีว่าผมขายทิ้งไปแล้ว ต้องซื้อใหม่อีกทีนึง นั่นคือคนนี้ โอ้โหเหี้ยเพิ่งดีจริง ติดต่อเก่งอันนี้แต่กูซื้อเพื่ออะไร ข้าอยากจะรู้กูว่าซื้อเพื่ออะไรซื้อไปดูเพื่ออะไร ว้าว ไม่ต้องพูดเยอะเขาเจ็บคอ บัญชาการเลยไม่ต้องพูด
ตีโตก็จะแบบไอ้เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย โอเคครับ ไม่ต้องพูดอะไรดังนั้นนะ ไม่งั้นกูจะเซตหยอพวกมึงอย่างนี้ไง นี่ไง แม่งดีจริง ฝั่งนู้นไปแล้ว บอกแล้วว่าอยากจะเกเรล่ะ กูยึดเหนือยึดใต้อะไอสัตว์ ยอมแพ้ดีๆยอมแพ้ด้วยน้ำตาวะ เกมเปลี่ยนเลย เรียบร้อย ชนะครับทุกคน EP แรกเอาแค่นี้ก่อน อันต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ ลาก่อน บ๊ายบายจุกู สวัสดีครับ